วิทยาลัยการอาชีพตากฟ้า ตั้งอยู่เลขที่ หกทับหนึ่ง ตำบลตากฟ้า อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ บนเนื้อที่ สี่สิบ ไร่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยคณะผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนชาวตากฟ้า จัดการเรียนการสอนสองระดับคือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส วิทยาลัยการอาชีพตากฟ้า ดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายใต้ปรัชญาที่ว่า ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวิสัยทัศน์คือ ส่งเสริมคุณธรรม พัฒนาการศึกษายุคดิจิทัล ร่วมพัฒนาชุมชนสู่อาชีพตามมาตรฐานอาชีวศึกษา เอกลักษณ์สถานศึกษา บริการชุมชน อัตลักษณ์ของนักเรียนนักศึกษาคือ จิตอาสามุ่งพัฒนาอาชีพ ปัจจุบันมีนักเรียนนักศึกษา ระดับปวช สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ระดับปวส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนายสายันสิริงาม ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพตากฟ้า พร้อมด้วยทีมผู้บริหารสถานศึกษาประกอบด้วย นางสาวบัวคำคงสโต รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายยศวัฒน์คำภู รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ การพัฒนาสถานศึกษาเพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วิทยาลัยการอาชีพตากฟ้า จึงให้ความสำคัญในการพัฒนาสี่เสาหลัก คือด้านผู้เรียน ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านปัจจัยพื้นฐานของสถานศึกษา และด้านเครือข่ายความร่วมมือจัดการศึกษา อีกทั้งการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน The Best Practice โดยการกำหนดแนวทางการบริหารจัดการ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สนับสนุนส่งเสริม พัฒนาช่วยเหลือผู้เรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นทั้งคนดีและคนเก่งมีความสุข สำเร็จการศึกษาได้ตามที่หลักสูตรกำหนด ขับเคลื่อนการบริหารงานภายใต้นโยบาย การขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่าน แปด วาระงาน การพัฒนาอาชีวศึกษา แปด Agenda สรุปผลการดำเนินงานตามบริบทของสถานศึกษาพอสังเขปดังนี้ วาระงานพัฒนาที่หนึ่ง ส่งเสริมการเรียนรู้อาชีวศึกษาทุกที่ทุกเวลา วิทยาลัยการอาชีพตากฟ้า ได้ดำเนินการโดยการขับเคลื่อนโดยใช้แผนการปฏิบัติงานประจำปี เพื่อสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาดังนี้ จัดทำโครงการพัฒนาครู ด้านการจัดทำสื่อการเรียนการสอนด้วยระบบ เอ ไอ เพื่อพัฒนาผู้เรียนสามารถใช้รูปแบบการสอนที่หลากหลาย และเด็กได้เรียนรู้ได้ตลอดเวลา และได้ทุกที่ทุกเวลาที่สนใจ จัดทำโครงการห้องเรียนอาชีพ ร่วมกับโรงเรียนมัธยมศึกษา ที่อยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียง โดยการจัดการเรียนการสอนด้วยรายวิชาชีพระยะสั้น ที่นักเรียนมีความสนใจ เพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนที่สนใจศึกษาด้านวิชาชีพ โครงการจัดฝึกอบรมให้ครูและบุคลากร การติดตั้งระบบ ดี แอล ที วี ให้กับครูและบุคลากรสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต สาม วาระงานพัฒนาที่สอง พัฒนาทักษะวิชาชีพ เพื่อลดภาระของผู้เรียนและผู้ปกครองพัฒนาทักษะและสมรรถนะวิชาชีพ สนับสนุนส่งเสริม การจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้ มีทักษะวิชาชีพ มีสมรรถนะวิชาชีพตามที่ตลาดแรงงาน หรือสถานประกอบการต้องการ และวิทยาลัยการอาชีพตากฟ้า ได้ขับเคลื่อนการเปิดศูนย์สอบมาตรฐานวิชาชีพ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ร่วมกับสถาบันฝีมือแรงงานภาคแปด จังหวัดนครสวรรค์ ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ วิทยาลัยขับเคลื่อนด้วยกระบวนการส่งเสริมนักเรียนนักศึกษา จากกิจกรรมโครงการส่งเสริมธุรกิจใหม่ ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วาระงานพัฒนาที่สาม ยกระดับคุณภาพ การจัดการอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงวิทยาลัยมีการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคี จำนวน สาม แผนกวิชาดังนี้ แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง และแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบันมีนักศึกษาระบบทวิภาคีจำนวน หกสิบหก คน มีการจัดทำความร่วมมือกับสถานประกอบการ ทางภาครัฐและภาคเอกชน ในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคี และการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพ ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรม การวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ให้ครูทุกแผนกวิชา เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยให้เด็กลงมือทำจริงและปฏิบัติจริง วาระงานพัฒนาที่ สี่ พัฒนาระบบการเทียบระดับการศึกษาและคลังหน่วยกิตอาชีวศึกษา วิทยาลัยได้รับความเชื่อมั่นจากหน่วยงานการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน หน่วยงานท้องถิ่นต่างๆ ร่วมจัดการศึกษาและได้ดำเนินการ โครงการพิธีลงนามความร่วมมือ บันทึกข้อตกลงห้องเรียนอาชีพ ในห้องเรียนมัธยมร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และลงนามความร่วมมือกับสถานประกอบการในการฝึกอาชีพของนักศึกษาระบบทวิภาคี ได้รับความอนุเคราะห์ และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆเป็นอย่างดีมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน ซึ่งโรงเรียนสามารถนำผลการเรียนสะสมไว้ และนำมาเทียบโอนผลการเรียนได้ต่อไป วาระงานพัฒนาที่ ห้า พัฒนาทักษะทางภาษาเพื่อการศึกษาและทำงาน วิทยาลัยจัดทำโครงการทดสอบสมรรถนะภาษาอังกฤษด้านการสื่อสาร นักเรียนนักศึกษา ระดับชั้น ปวช สาม และ ปวส สอง ได้เข้าร่วมทดสอบ โดยผ่านกระบวนการจากสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหกอีกทั้งนำนักเรียนนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมโครงการยกระดับพัฒนาความสามารถด้านภาษาและทักษะดิจิทัล เพื่อพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะสูง สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ณ วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ ซึ่งนักเรียนนักศึกษาเข้ารับการอบรมจำนวน ยี่สิบ คน ผ่านการทดสอบวัดระดับความรู้ภาษาอังกฤษเทียบเคียง ซี อี เอฟ อาร์ ระดับ บี หนึ่ง จำนวน สอง คน และผ่านระดับ เอ สอง จำนวน สิบแปด คน วาระงานพัฒนาที่ หก สร้างช่างชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีอาชีพเสริม หนึ่งวิทยาลัย หนึ่งศูนย์ช่างชุมชน วิทยาลัยขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งวิทยาลัย หนึ่งศูนย์ช่างชุมชน ในสาขาวิชาติดตั้งจานดาวเทียม โครงการอาชีวะออมสิน อาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน ดำเนินการร่วมกับเทศบาลตำบลตากฟ้า และองค์การบริหารส่วนตำบลสุขสำราญและบ้านหนองพิกุล โครงการ Fix It Center ดำเนินการตามภารกิจเช่น ส่งเสริมอาชีพประชาชนและต่อยอดนวัตกรรมให้กับชุมชน วาระงานพัฒนาที่ เจ็ด เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคลและการบริหารจัดการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นปัจจัยสำคัญยิ่งในการพัฒนาจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงขับเคลื่อนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล เพื่อการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษารูปแบบที่หลากหลายอีกทั้งพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อมุ่งเน้นให้กระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ วาระงานพัฒนาที่ แปด เสริมสร้างภาพลักษณ์อาชีวศึกษายุคใหม่ เสริมสร้างสถานศึกษาอาชีวศึกษาแห่งความสุขและปลอดภัย ความเป็นอยู่ บ่งบอกถึงคุณภาพชีวิต ความเพิ่มพูนด้านทักษะ และความรู้มวลรวมของทุกชีวิตในรั้ววิทยาลัยแห่งนี้ จึงได้ดำเนินการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานดังนี้ ดำเนินการจัดซื้อครุภัณฑ์ให้ทั่วถึงครอบคลุมทุกแผนกวิชา พัฒนาห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ให้มีความทันสมัย และมีอุปกรณ์พร้อมใช้งานในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาสภาพแวดล้อมภายนอกอาคาร ให้มีความร่มรื่นน่าอยู่ และมีความปลอดภัย เพื่อส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษามีสวัสดิการที่ดีจากความมุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนาสถานศึกษา และนักเรียนนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรทุกฝ่าย ส่งผลให้สถานศึกษาแห่งนี้ ได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศ และความภาคภูมิใจมากมาย และเราจะมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ ให้สามารถบ่มเพาะนักเรียนนักศึกษา ให้มีศักยภาพ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของชุมชน สังคม และประเทศชาติสืบไป ขอได้รับความขอบคุณจากเรา คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษา และผู้ปกครองวิทยาลัยการอาชีพตากฟ้า
วิทยาลัยการอาชีพตากฟ้า
นิรันดร์สถาบันไม่มีวันสลาย เราภาคเพียรเราเรียนรู้อยู่มีวางวาย ทักษะก้าวไกลเร่ง